ในห้วงเวลาที่แผ่นดินจีนแตกเป็นเสี่ยง ยุคสมัยที่จารีต ศีลธรรม และความภักดี ถูกกลืนหายไปกับเปลวเพลิงแห่งสงคราม ชายคนหนึ่งกลับลุกขึ้นมาแบกรับคำว่า สัตย์ซื่อไว้เต็มสองบ่า ชื่อของเขาคือ กวนอู บุรุษผู้กลายเป็นตำนาน ทั้งในวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ ผู้ที่แม้แต่นักรบและนักคิดแห่งยุคยังยกย่องในความสัตย์ซื่อจนวันตาย กวนอู หรือชื่อรองว่าหยุนฉาง เกิดราวปีคศ 160 ที่เมืองเจียนเหลียง มณฑลเหอหนาน แม้เติบโตในครอบครัวชาวบ้านธรรมดา แต่ความเฉลียวฉลาด ความกล้าหาญ และจิตใจที่รักความเป็นธรรมของเขาทำให้คนรอบข้างยกย่องมาตั้งแต่วัยเยาว์ ว่ากันว่าเมื่อยังเป็นหนุ่ม เขาเคยฆ่าผู้มีอิทธิพลที่กดขี่ชาวบ้าน แล้วหลบหนีออกจากบ้านเกิด จนโชคชะตาพาเขาไปพบกับเล่าปี่และเตียวหุย ทั้งสามสาบานเป็นพี่น้องใต้ต้นท้อ สาบานว่าจะร่วมเป็น ร่วมตาย ไม่ขอเกิดวันเดียวกัน แต่ขอตายวันเดียวกัน จากวันนั้นกวนอูถือเล่าปี่เป็นพี่เหนือชีวิต และความภักดีนั่นเอง คือรากแก้วของเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเขา อาวุธประจำกายคือง้าวมังกรเขียว อาวุธที่หนักมหาศาล แต่ในมือของกวนอูกลับเปรียบเหมือนพู่กันของจิตรกร วาดลวดลายแห่งความตายบนสนามรบ ม้าคู่ใจของเขาคือเซ็กเทาม้าสีแดงเพลิงที่วิ่งข้ามพันลี้โดยไม่เหน็ดเหนื่อย ช่วยชีวิตกวนอูมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เป็นตำนานที่ไม่มีวันแยกจากเขาได้ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตกวนอู คือตอนถูกจับโดยกองทัพของโจโฉ แต่ด้วยฝีมือที่เหนือชั้น โจโฉกลับให้เกียรติ มอบยศ มอบทอง และเกียรติยศมากมาย แต่กวนอูไม่เคยลืมเล่าปี่ ทันทีที่รู้ว่าเล่าปี่ยังมีชีวิต เขาคืนทุกอย่างแล้วคว้าตราทอง ควบเซ็กเทาฝ่าด่าน ห้าด่าน สังหารหกขุนพล เพื่อกลับไปหาพี่ชายที่เขารัก ศึกนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดีตลอดกาล กวนอูไม่ได้เก่งแค่แรงแขน แต่เขามีมันสมองเฉียบขาด อ่านเกมสนามรบไม่แพ้ใคร เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพ แต่เป็นนักคิด นักอ่าน มีตำราซุนวูและพิชัยสงครามติดตัวเสมอ ในศึกฮั่นตง เขาใช้กลยุทธ์ตีเมืองชิงโจวจนได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองเกงจิ๋ว เขายึดเกงจิ๋วไว้ได้มั่นคง และกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สร้างจักรวรรดิจ๊กก๊กให้เป็นรูปเป็นร่าง แต่ความมั่นใจและศักดิ์ศรีของกวนอูก็กลายเป็นดาบสองคม เมื่อซุนกวนส่งคนมาเจรจา เขากลับปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว และดูแคลนไมตรีทั้งหมด ไม่นานซุนกวนจับมือกับโจโฉเข้าตีเกงจิ๋วจากสองด้านพร้อมกัน แม้กวนอูจะต่อสู้อย่างองอาจ แต่สุดท้ายก็พ่ายแก่กลศึกและกำลังพลที่ล้นหลาม เขาถูกจับพร้อมบุตรชาย และถูกประหารในปีคศ 219 แต่แม้ความตายจะพรากร่างของเขาไป ชื่อของกวนอูกลับไม่เคยถูกลืม ภายหลังเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเทพเจ้ากวนอู ได้รับการสักการะทั่วทั้งแผ่นดินจีน ในฐานะเทพแห่งความสัตย์ซื่อ ความยุติธรรม และความกล้าหาญ ภาพจำของกวนอูในวรรณกรรม คือชายหนวดเคราแดง ดวงตาดุดัน เกราะเขียว ผ้าคลุมแดง ยืนตระหง่านด้วยความเด็ดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว ใต้เกราะนั้นคือชายที่รักพี่ ซื่อสัตย์ต่อคำพูด และไม่เคยขายหัวใจของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ คือกวนอูรักสันโดษไม่ชอบความวุ่นวาย แต่เมื่อเผชิญกับความไม่ยุติธรรม เขากลับพร้อมยืนหยัด แม้จะต้องยืนเพียงลำพัง ข้อคิดจากชีวิตกวนอูคือ อย่าปล่อยให้ความยิ่งใหญ่กลืนคำสัญญาที่เราเคยให้ไว้กับใครสักคน เพราะสุดท้ายอำนาจอาจไม่ยั่งยืน แต่ชื่อเสียงของคนที่รักษาคำพูดจนวันตาย จะไม่มีวันถูกลืม